ตอนคนที่ 6 สวัสดีครับ วันนี้ขบวนการ 5 สีเรื่องใหม่ที่ญี่ปุ่นกำลังจะออกมาแล้วอย่าง boonboomger นะครับ ซึ่งสมาชิกของขบวนการณตอนนี้มีทั้งหมด 5 คนด้วยกัน ได้แก่ บุญเรด บุญบู บุญพิงค์ บูมแบ็ก
ไม่ใช่โว้ย ไอ้นั่นมันอัศวินแบ็กบูในกิกาแมนครับ
บูแบ็กโว้ยอ๋อโทษทีมันรู้สึกจะมาผิดตัว งั้นก็บูนแบ็กตัวจริง และบูนออเรนจ์ครับ และขบวนการนี้มันยังมีอีกหนึ่งคน และแน่นอนว่าคนนี้มาจากประเทศไทย ซึ่งคนคนนั้นก็คือ สวัสดีครับ ผมชื่อบุญชูครับ